มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาคุยก่อนเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเลก2นะฮะ ก็ต้องบอกว่าต้องขออภัยด้วยนะที่เราไม่ได้ทำหลังเกมคู่ที่บาร์ซ่าเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานไป 3-3 แบบโคตรมันนะ
<chuckles> อืม
พอดีติดธุระด่วนนะครับ แล้วก็เลยทำไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้ดูแบบใช้คำว่าไม่ได้ดูแบบจริงจังด้วย ก็เลยไม่กล้าทำคลิปนะครับ แต่ว่ายังไงซะก่อนเกมก็น่าพูดถึงมากนะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในเลก2นะครับที่อินเตอร์มิลานนะฮะต้องกลับมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนานะฮะ แต่ว่าก่อนที่เข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้สักหน่อยนะครับ ใครที่กำลังมองหาแอร์ในช่วงหน้าร้อนนะฮะเราขอฝาก แอร์แคเรียร์ New Gen ไว้สักหน่อยนะครับ ช่วงนี้เขามีแคมเปญนะฮะ D-Day 5.5 นะครับ มีส่วนลดพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ด้านล่าง description ตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝากผู้สนับสนุนของเราไว้ด้วยนะครับอ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์นักเตะกันก่อนละกันนะครับ เพราะว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บที่เป็นตัวหลักเนี่ยพอสมควรเลยนะครับ ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านนะครับ พวกเขายังไม่มีทางด้านของเบนจามินปาวานะครับ แล้วก็รายล่าสุดที่เพิ่มเข้าไปนะก็คือเลาตาโรมาติเนสนะครับ ซึ่งโอ้โหต้องบอกว่านี่เสียหายหนัก ส่วนฝั่งของบาร์เซโลนานะครับ พวกเขาไม่มีมาร์คคาซาโดนะครับ ไม่มีจูสกุนเด้อันนี้ก็คือที่เพิ่งเจ็บเลยแถมน่าจะพักสักราวๆ1เดือนเลยนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญเลยก็คือทางด้านของเบลเด้นะฮะ ส่วนโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ กลับมามีชื่อลุ้นเล็กๆในเกมนี้นะ ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ที่จริงเนี่ยก็มีข่าวว่าทางด้านของเบลเด้เนี่ยอาจจะทันนะ ต้องรออัปเดตจากฟลิกอีกทีนึงนะครับว่าเกมนี้จะไหวหรือเปล่านะครับอ่ะมาคาดการณ์11 ตัวจริงกันสักหน่อยนะครับ ฝั่งของอินเตอร์มิลานนะครับน่าจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นยานซัมเมอร์ แนวรับนี่มีบาสโตนี่นะครับอาร์เซวีแล้วก็บิสเชกนะครับ ส่วนวิงแบ็กซ้ายนะครับดีมาโควิงแบ็กขวาเป็นดูมฟี่นะครับ แดนกลางมีมาคิเตยานะครับฮัชชาโนกลูวาเลล่าแล้วก็คู่หน้านะครับทางด้านของมาคัสตูรามกับทางด้านของเตลามี่นะฮะ
ส่วนฝั่งของบาร์ซ่าเนี่ยมาในระบบ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเนี่ยทางด้านของเชสนี่นะ4แนวรับเนี่ยอิลิกกาเซีย คูบาซี่ อิงโก้มาติเนส และก็เจอราร์ดมาติน 2 แดนกลางเนี่ยเป็นเดยองจับคู่กับเปรดี้นะ 3 ตัวรุกเป็นยาเมาโอโมลาฟินยา และก็หน้าเป้าเนี่ยเป็นทางด้านของเฟอร์รันตอเรส
อ่ะก็เท่าที่ดูเนี่ยฝั่งของอินเตอร์มิลานเนี่ยคงต้องแก้ไขกันจริงๆเนี่ยคือเรื่องของ
หน้าเป้า
ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆผมรู้สึกว่ามันเสียหายหนักมากกับการที่ไม่มีเลาตาโรมาติเนสนะด้วยคุณภาพด้วยฝีมือของเขาเนี่ยฟอร์มการเล่นอย่างที่เราเคยทำในคลิปก่อนเกมนัดที่แล้วนะว่าเลาตาโรมาติเนสเนี่ยถูกกดลงมา underrate มาเนี่ยผมว่าพอสมควรเลยนะกับสถิติของเขาฟอร์มการเล่นนะใช่
ฟอร์มระดับเนี้ย
แต่ต้องยอมรับว่าพอ เปลี่ยนมาเป็นตูรามคู่กับเตเลมี่เนี่ยมันไม่เฉียบขาดมันไม่เด็ดขาดเท่ากับทางด้านของลาตาโลแน่นอนนะครับ confirm เลยเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าเกมนี้เนี่ยจะถึงขั้นเสียหายขนาดไหนนะครับกับการที่ไม่มีทางด้านของลาตาโลมาติเนสนะฮะไม่แน่อาจจะขยับดุมฟี่ไปเป็นหน้าเป้าเลยเกมล่าสุดนี่โอ้โห
<chuckles> ยิงสอง
ตีลังกายิงอย่างโหดนะฮะแต่ว่าฝั่งของบาร์เซโลนาเนี่ยที่เสียหายคือเรื่องเกมรับซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับสำหรับบาร์ซ่าในเกมแรกเนี่ยแน่นอนว่าโอเคเกมแรกไม่มีทางด้านของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่ด้วยฟอร์มของยาเมาด้วยฟอร์มของราฟินยาคือโอเคเกมที่แล้วเนี่ยมันก็ใช้คำว่าลูกมหัศจรรย์ของยาเมาเนี่ยทำให้บาร์ซ่ากลับเข้าสู่เกมได้ไวนะครับคือตอนแรกก็แอบใจสั่นเหมือนกันเพราะว่าตอนดูเนี่ยก็คิดว่าใจ
โอ้ 2-0ไปแล้วอ่ะอืม
คิดว่าโอ้โหบาร์ซ่าจะมาแบบเป๋ช่วงนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่กลายเป็นว่าโอ้โหยาเมานะครับสุดๆจริงๆในเกมนั้น
<chuckles>
<laughs> คือเอาเอดิมาโคเนี่ยไปไม่เป็นเลยนะครับเพราะว่าดิมาโคเนี่ยมันก็หนักตั้งแต่ตอนเล่นยูโรแล้วใช่ไหมเรามีโอกาสได้ดู
อืม
ค่อนข้างหนักเลยนะครับส่วนเกมรับที่ขาดทางด้านของกุนเด้ไปเนี่ยก็ต้องยอมแหละว่าคงต้องฝากเอริกกาเซียเข้าไปนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าบาซ่าพอเป็นทางด้านของเจอราร์ดมาตินเนี่ยผมว่ารู้สึกเขาเล่นตามเพื่อนไม่ทันคือดูในเกมที่แล้วเนี่ย
มันดูไม่ค่อยไหลลื่นเท่าเบลเด้
คือเราก็ไม่ได้ดูจริงจังนะครับดูแบบผ่านๆเพราะว่ากะจะแบบแป๊บๆแล้วก็รีบนอนไม่ได้แบบจดรายละเอียดอะไรมากนักแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่เข้าขาหรือไม่ใช่เชิงไม่เข้าขาหรอกมันตามเพื่อนไม่ทันเรื่องการเติมเข้าไปในเกมรุกหรือว่าการที่จะต้องลงมาสอดในเกมรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คนอื่นผมว่าไม่มีปัญหานะไม่ว่าถ้าหากว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไหวที่จะออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงเนี่ยก็น่าจะเป็น11ตัวจริงได้แต่ถ้าไม่ไหวเป็นทางเลือกในมานั่งสำรองก็สามารถที่จะแบบเฟอร์รานตอเรสลงมาก็มีผลงานมีประตู
อิมแพกอ่ะอืม
ใช่นะครับส่วนนัดเกมที่แล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างว่าดูแบบผ่านๆมาเนี่ยนัดที่แล้วรู้สึกไง
คือเป็นนัดที่รู้สึกว่าเกินคาดตอนแรกกะนึกว่าจะตึงๆทั้งคู่นะอย่างมากยิงกันแบบ2-2 1-1โอ้โหมันเล่นยิงกันบ้าคลั่งจัด แบบน่าเสียดายที่แบบไม่ได้ดูแบบเต็มๆเกมอ่ะ
<laughs> ใช่คือตอนที่ผมดูอยู่ผมก็บอกว่าซาเฮ้ยโหอินเตอร์แม่งมาดีมากเลยว่ะคือ
อืม
แน่นอนแหละถ้าใครได้ดูในเกมนั้นนะครับบาร์ซ่านี่คือคลองแบบคลองยับเลยอ่ะ พยายามหาโอกาสยิงแล้วยิงอีกแต่ว่ามันก็ต้องใช้คำว่าอินเตอร์มิลานก็
<chuckles> ซัมเมอร์มันเอาให้ด้วยอ่ะ
คือโชคดีที่พวกเขาเนี่ยไม่ใช่โชคดีหรอกคือพวกเขาเก็บฉวยโอกาสตั้งแต่นาทีแรกอะที่ได้ประตูเลยอะจากตูรามอะตอนนั้นเนี่ยทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยโอ้โหยิ่งเล่นง่ายไปกันใหญ่เลยนะครับบาร์ซ่าก็ยังดีหน่อยที่อะในครึ่งแรกเนี่ยยังยิงตามกลับมาได้นะฮะเพราะว่าโดนนำห่าง 2-0 กลับมาเสมอในครึ่งแรกเนี่ยเป็น 2-2 ก็รู้สึกว่าบาร์ซ่าน่าจะยังทำได้แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจริงๆนะครับโอ้โห 3-3 อินเตอร์มิลาน คือผมบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะอินเตอร์มาแบบนี้แม่งน่ากลัวว่ะแต่ว่าพอเห็นอาการบาดเจ็บคือมันอย่างที่บอกเราตาโร่เนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงจริงๆใช่นะฮะส่วนเกมนี้เนี่ยกลับมาเล่นในบ้านอินเตอร์ต้องรอดูว่าอินเตอร์จะยังคงเล่นเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะเดินเกมรุกมากขึ้นนะครับด้วยการที่ว่าพวกเราเองก็ดูอินเตอร์มิลานน้อยมากคือบาร์ซ่าเนี่ยยังพอมีเพื่อนดูแล้วไปถามข้อมูลจากเพื่อนพวกเราได้นะแต่ว่า
มันสำคัญสำคัญมากๆ อืม
อินเตอร์นี่คือแบบแทบจะ blank เลยนะครับถ้าไม่ได้ดูในศึก UCL ในซีซั่นนี้นะฮะส่วนเรื่องของนัดที่ผ่านมาสุดสัปดาห์นะครับทั้ง2ทีมเนี่ยมีการ rotation
พักเต็มสูบ
ใช่ rotation ทั้งคู่เลยนะครับอินเตอร์มิลานเนี่ยในเกมล่าสุดนี่คือเปิดบ้านเอาชนะเวโรนามาได้นะครับที่จริงก็สำคัญนะเพราะในลีกเนี่ยพวกเขาก็ยังใช้คำว่าตามหลังคือจะได้ไม่หนีห่างทางด้านของนาโปลีไปมากกว่านี้สำหรับอินเตอร์มิลานนะครับ11ตัวจริงที่ลงไปเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเพียงแค่บิชเชคเท่านั้นนะจากรายชื่อนะครับที่ออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงในเกมที่เอาชนะเวโรนาไปได้แล้วก็จะมีพวกมาคิตยานดิมาโคที่ได้ลงนาที70เป็นต้นไปนะครับแล้วก็มีเตเลมี่มีอาเซบี้อีกนะซึ่งก็ถือว่าพักเต็มสูบแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่าบาร์ซ่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็เกือบเหมือนกันต้องใช้คำว่ามาลุ้นกันช่วงท้ายนะครับสำหรับเกมที่ออกไปเยือนบาลาโดลิดถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะแต่ว่าก็เก็บ3แต้มสำคัญมาได้ หลักๆเนี่ยบาร์ซ่าก็จะมีเปดี้กับเจอราร์ดมาตินนะครับที่ได้ลงเล่นใน11ตัวจริงแต่ว่าเปดี้เล่นครึ่งเดียวแล้วก็เจอราร์ดมาตินเนี่ยเล่นเต็มเกมนะครับส่วนเอาจริงๆจะนับยาเมาก็ได้นะเพราะยาเมาถูกเปลี่ยนเข้ามานาทีที่38ประมาณนั้นนะครับจากจังหวะอาการบาดเจ็บของโรดริเกสคราวนี้เนี่ยต้องมารอดูเพราะว่าบาร์ซ่าเองถามว่าปล่อยขนาดนั้นไหมก็ไม่เพราะว่าตัวจริงเนี่ยถูกส่งลงมาครึ่งหลังเยอะนะครับแฟรงกี้เดยองลาฟินยาทางด้านของแดนนี่โอโมที่แบบถือว่าได้เล่นเต็มครึ่งเนี่ยโอโมอาจจะเลยเพื่อนมาหน่อยแล้วก็ช่วงท้ายมีเอริกกาเซียเพิ่มเข้ามานะครับตัวคุตฟอร์มราฟินยานัดล่าสุดก็ต้องบอกว่าช่วยทางด้านของบาร์เซโลนานะครับให้เก็บ3แต้มสำคัญมาได้นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ยิงทำให้บาร์ซ่าเนี่ยกลับเข้าสู่เกมนะฮะอ่ะรูปเกมในเกมนี้คิดว่ายังไงบ้าง
อืม โอ้คือเป็นเกมที่รู้สึกว่าเดายากมาก ต้องรอดูว่าอินเตอร์อ่ะพอเล่นในบ้านแล้วอ่ะจะเล่นแบบไหน ซึ่งการขาดหายไปของเลาตาโร่เนี่ยผมมองว่าปัญหาหนักเลยคือการจบสกอร์เนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาได้ แต่ก็เขามีดุมฟี่อยู่แล้วอย่าไปกลัวเลย
<laughs>
ส่วนฝั่งบาร์ซ่าผมมองว่าน่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าคุนเด้เองอ่ะผมรู้สึกว่า Impact ในเกมรับมันหายไปก็จริงแต่เกมรุกอ่ะมันก็มีส่วนร่วมเพราะว่าอย่าลืมว่าบาร์ซ่าเนี่ยแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยพยายามแบบโอ้โหเติมเกมกันมันมาก
ใช่
ซึ่งพอทั้งเบลเด้ทั้งคุนเด้หายไปเนี่ยผมมองว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเกมรุกได้แล้วต้องรอดูว่าจะแก้ไขยังไง ซึ่งส่วนตัวผมว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่ตึงและผมรู้สึกว่ามันเพราะว่าต้องตัดสินกันนัดเดียวแล้วมันไม่มีให้แก้ตัวอีกนัดหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่าเป็นบาร์ซ่าที่อาจจะเฉือนไม่ได้สัก2-1
คือผมอะรู้สึกว่าผมก็ชอบบาร์ซ่านะแต่ก็คือผมก็ไม่รู้สึกว่ามันประมาทอินเตอร์ไม่ได้เลยโอเคว่า
เจออันตราย
ในช่วงสัก 6 นัดหลังสุดเนี่ยอินเตอร์จะเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวก็ตามนะครับจากเกมที่เพิ่งเอาชนะเวโรนามาได้แต่ว่าผลงานใน UCL เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางด้านของอินเตอร์มิลานก็ทำได้ดีมากในเลกแรกสำหรับการเสมอบาร์ซ่าในบ้านบาร์ซ่าได้ก่อน3-3นะครับก็มีดีพอแน่นอนสำหรับการเข้าสู่รอบต่อไปนะอินเตอร์มิลานนะครับแล้วก็เรื่องความเขี้ยวอ่ะความอึดอัดผมก็คิดว่าอินเตอร์มิลานอ่ะจะเล่นกับระบบความเขี้ยวได้ดีกว่าคราวเนี้ยอยู่ที่ว่าวันนั้นเนี่ยไอแนวรับของอินเตอร์มิลานเนี่ยจะหยุดยามาลหยุดลาฟินยาได้หรือเปล่าอีกหนึ่งตัวแปรที่ต้องลุ้นกันเลยก็คือถ้าหากว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้สมบูรณ์แบบเต็มร้อยนะที่สามารถออกสตาร์ทเป็น11ตัวจริงได้อะผมว่ามันจะเพิ่มความน่ากลัวให้กับแนวรุกของบาร์ซ่าอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับคือแน่นอนว่าเกมที่แล้วเนี่ยจะเปิดยัดเข้าไปเนี่ยก็ลำบากคือขึ้นเกมเนี่ยหนัก
โอ้โหหลังอินเตอร์นี่คือตัวใหญ่มาก <chuckles>
ใช่คือขึ้นเกมเนี่ยขึ้นทางยาเมาเลยเกมแรกนะครับพยายามให้ยาเมาใช้ skill ดวลไม่ใช่1ต่อ1ด้วยนะครับเอาทั้งดิมาโคทั้งบาสโตนี่เนี่ยโอ้โหแทบจะแบบ
<chuckles>
ปวดหัวเจอกับยาเมาอ่ะแต่คราวนี้เนี่ยพอมีเลวันดอฟสกี้เนี่ยถ้าหากว่าลงได้นะอ่ะบอลเปิดบอลยัดเข้าไปในกรอบหรือบอลทำชิ่งเนี่ยเก็บบอลได้ดีกว่าเฟอร์รันแน่นอนครับคือเกมแรกเนี่ยเฟอร์รันกับโอโมมีโอกาสทั้งคู่เลยนะแต่ชนเสาบ้างแหละคือวันนั้นน่ะเหมือนเล่น crossbar challenge
Crossbar challenge
ชนเสาชนคานอ่ะไม่เฉียบคมเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้บางทีอาจจะเปลี่ยนจังหวะพวกนั้นให้เป็นประตูได้ส่วนเรื่องเกมรับเนี่ยผมว่าก็น่าเป็นห่วงแหละคือมันชัดเจนแล้วนะว่าบาร์ซ่าก็มีปัญหาโอเคอาจจะเป็นทั้งโดนเกมโต้กลับหรือว่าหลังๆเนี่ยที่บาร์ซ่ามีปัญหาบ่อยเลยก็คือเรื่องโดนลูก set piece ไม่ว่าจะเป็นเตะมุมหรือฟรีคิกก็ตามนะครับพอขาดกุนเด้ไปอีกเนี่ยโอ้โหเอาเอริกกาเซียเข้ามาเนี่ยก็อาจจะหนักใจอยู่เหมือนกันนะคือผมรู้สึกว่าสมาธิจริงๆเนี่ยอินเตอร์คงต้องเน้นมากจังหวะที่เล่นลูก
น่าเป็นห่วงอ่ะ
set piece หรือว่าจังหวะได้ลูกเตะมุมนะครับส่วนทางด้านของบาร์เซโลนาเนี่ยเกมรุกผมว่าไม่มีใครห่วงนะ จะมีห่วงก็คือเรื่องเกมรับเท่านั้นนะครับแล้วก็มารอลุ้นละกันว่าผู้รักษาประตูจะเป็นใครว่าระหว่างเชสนี่กับทางด้านของ
สเตเก้น
สเตเกน คิดว่าใครควรออกสตาร์ท
ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าอาจต้องเป็นเชสนี่ก่อนเพราะว่าสเตเก้นก็เพิ่งกลับมาผมคิดว่าความฟิตหรือความแบบต่อเนื่องอ่ะมันน้อยเกินไปเชสนี่เองก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดไปเท่าไหร่ด้วยก็ผมคิดว่าให้เขาต่อเนื่องไปเลยดีกว่า
ผมก็คิดเหมือนกันน่าจะออกสตาร์ทเป็นเชสนี่นะฮะก็รอดูแล้วกันหากคลิปนี้ว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นนะครับของแฟนๆทั้งสองฝั่งก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ